นี่คือชายหาดบ้านเรานะครับเพื่อนๆนี่คือชายหาดแคแคหรือว่าที่รู้จักคือหาดแกแกนะครับผมนะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่หาดแคแคนะครับเพื่อนๆครับผมกล้าพูดได้เต็มปากเลยนะครับว่าธรรมชาติบ้านเราหาดบ้านเราทะเลบ้านเรามีความสวยงามไม่แพ้ที่อื่นแน่นอนนะครับผมเพื่อนๆครับเพื่อนๆลองดูน้ำสิครับ น่าเล่นมากๆเลยครับสะอาดมากดูสิครับ โอ้โหสะอาดมากๆเลยดูใสกิ้งเลยดู นะฮะดูคนที่เคยมาลองคอมเมนต์มาดูนะครับว่ามันสะอาดอย่างที่ผมบอกไหม นี่แล้วก็ สิ่งที่ผมอยากจะนำเสนอที่นี่คือจุดเด่นที่นี่ก็คือมีภูเขามีก้อนหินนี่ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะนะครับผมนะซึ่งตรงตรงนี้นะครับก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะยังมีอีกฝั่งนู้นอีกไกลเลยนะครับว่าที่มันสวยนะครับเพื่อนๆนะฮะวันนี้ผมก็เลยอยากจะนำเสนอให้เพื่อนๆได้ชมนะฮะโอเคเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปชมธรรมชาติบ้านผมที่มีความอุดมสมบูรณ์นะครับเพื่อนๆดูนี่คือจังหวัดปัตตานีนะเพื่อนๆโอ้โหถ้าผมไม่ติดว่าผมพาชุดมาชุดเดียวนะผมโดดไปแล้วนะโอ้โหสะอาดมากๆนะฮะ นี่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 โอ้โหสุดยอด ครับก็ ก็เอกลักษณ์ที่นี่นะครับก็เป็นก้อนหินแบบเนี้ยที่อยู่ริมชายหาดนะครับผมเนี่ย ก็ใครที่มาที่นี่นะครับก็จะได้ สัมผัสถึงก้อนหินนะฮะที่อยู่ในทะเลแบบนี้นะครับเพื่อนๆนี่แล้วก็มีเห็นมีเด็กๆมาเล่นนะครับแต่ว่าตอนนี้ยังร้อนอยู่นะอาจจะเป็นช่วงเย็นนะครับเขามากันเยอะนะครับผมนี่ฮะสวยงามแล้วก็น้ำสะอาดมากๆดูสิครับ น้ำสะอาดนะน้ำใสมากเลยนะเพื่อนๆดู นะสวยงามครับผมนะฮะดูดูดูฝั่งนู้นสิครับดูฝั่งนู้นสิครับเพื่อนๆดูลองเพื่อนๆดูสิครับ คือถ้ามาเห็นกับตาเนี่ย จะสวยกว่านี้นะครับเพื่อนๆดู นะครับอยากจะให้เพื่อนๆลองสัมผัสสักครั้งหนึ่งนะครับผมนะอยากจะให้เพื่อนๆมาที่นี่สักครั้งหนึ่งนะฮะแล้วจะได้พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าที่นี่สวยไม่แพ้ที่อื่นแน่นอนครับผมนะนี่นี่ นี่ มีชายหาดให้นั่งเล่น นะครับยาว นะด้านหลังก็เป็นภูเขาหินสวยงามนะในทะเลก็มีภูเขาน้ำก็ใสสะอาดนะดู นะซึ่งอีกอย่างหนึ่งที่เป็นจุดเด่นที่นี่นะครับตอนกลางคืนนะครับจะเห็นแสงไฟ เต็มทะเลนะครับผมนะฮะยังกับนะฮะ บ้านคนนะครับที่อยู่ในทะเลเพราะว่าเขาช่วงนี้นะเป็นเป็นช่วงฤดูตกหมึกหรือว่าจับหมึกนะครับผมนะฮะในทะเลนี่จะเห็นอ่าจะเห็นแสงไฟเต็มเรียงยาวเป็นกิโลกิโลเลยนะครับผมนะนี่นะครับผมนะฮะใครที่อยากจะมาก็มาได้นะครับผมนี่คือปัตตานีบ้านผมครับนี่ ดู ดู นะน่าเล่นมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ โอ้โห สวยงามมากเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ย ตอนนี้ผมก็ทดลองนะครับผม เดี๋ยว โอ้ผมไม่ได้กันนะนั่นน่ะ ถ้างั้นผมจะได้ถ่ายนะครับดูน้ำสิครับ นี่คือทะเลบ้านเรานะครับผมนี่คือทะเลที่อยู่ในจังหวัดปัตตานีนะครับเพื่อนๆ สะอาดมากๆนะครับ อันนี้คืออะไร เออมีอะไรแบบนี้หรือเปล่า สาหร่ายหรือเปล่าหรือว่า ผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรแต่อยากจะบอกว่าที่นี่สวยงามมากๆนะครับ นี่นะครับ โหย น้ำก็สะอาดน่าเล่นชายหาดอะไรก็มีนะครับมีภูเขามีก้อนหินที่ สุดยอดนะครับผมนะครับ
และที่นี่ก็มีร้านอาหารให้นั่งกินด้วยนะครับผมนะเป็นร้านส้มตำร้านอาหารทะเลนะครับผมกินพลางๆแล้วก็ชมวิวพลางๆนะครับผมแล้วก็สามารถจะพาเด็กๆไปเล่นน้ำได้นะครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ก่อนนะครับผมแวะมาเที่ยวได้นะครับสวัสดีครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์